ค่ะ วันนี้มากิน เมนูดอกอัญชันนะจ๊ะ
เขาก็เป็น
ป่นบักเขือ เนี่ยนบักเขือ ซุปบักเขือเด้อนี่ ซุปบักเขือ เนี่ยนบักเขือ อันนี้ก็ดอกอัญชันนะจ๊ะ บ่มีผักก็กินเอาดอกอัญชันเด้อมากินกับป่นนะจ๊ะ แซ่บๆ
หนึ่งสองสาม
น้องเฟยก็กิน
แต้วแววแวว
ข้าวผัดเด้อจ้า มีข้าวด้วยนะคะ ข้าว
อีหลาว่า
ข้าวกับดอกอัญชันนะจ๊ะ สวยมากสีสัน
ป่นกระดอกกระสัน อันนี้กะสีม่วง สีม่วงเด้อจ้ะ ม่วงหมดเลยจ้ะ
อืม
น้องเฟซเคยแบบบ่กล้ากินเลยจ้ะ
มากินข้าวด้วยจ้า กับป่น
กินข้าวผัดเด้อจ้ะ
อันนี้ก็ป่นด้วยจ้า
อันนี้ป่นปลา อันนี้ป่นมะเขือเด้อจ้ะ แล้วก็มีผักเด้อจ้ะ
แต่ว่านางหากิน